สายวันนี้จะหายนะ
เท่าไหร่ก็มายกกลับไปเอาใหม่
โอ้โหทำกันได้ ต้องใช้คำว่า โอ้โหทำทำกันได้
ยกสี่ห้าหนึ่งเปล่าเลย
หมายถึงกรรมการนะครับทำกันได้
นี่นะไปดูนครหลวงนครหลวงอุตส่าห์ดีใจนะนครหลวงดีใจแล้วนะเมื่อกี้
อย่างนี้เลยโอ้โหเนี่ย
ใช่กรรมการน่าจะ
เสียก็เป็นเลย
อาเชียร์เกเท่าไหร่กี่หมื่นเป็นแสนไหมเป็น
เท่าไหร่เมื่อกี้
เขาลงอาชีพเยอะอยู่ครับเนี่ย
แสนได้ไหม ได้อยู่นะแหม่
โอ้โหแต่ว่าเด็กน้อยมันดีใจมันได้อาชีพมันจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
อ่ะแต่จริงๆเราเราคิดว่าเราชนะมาคิดว่าอ่ะ
ผมคิดว่าผมชนะ
ชนะนะเพราะเราทำมาตลอดใช่ไหมแต่ยกห้านี่ยกห้านี่มันเป็นยังไงมั่ง
มันก็เตะไม่เข้านะครับ
แต่ไม่เข้าระวังได้ใช่ไหมแต่แม่กรรมการก็
การมีหลอกอีกอะ
สลับสลับดอกเปลี่ยนเปลี่ยนมุมยกให้น้ำเงินก่อนแล้วไปยกให้แดงอี้ก
กรรมการหลอกดอกอะ โอ
โอ้โหฮากันทั้งสนามเลยนะยิ่งกว่าโน้ตเชิญยิ้มมาอีกนะ
ต้องต้องไปดู
อ่ะ มีอะไรคุยกับแฟนมวยทางบ้านนะครับ
ก็ขอบคุณครับที่ช่วยเชียร์ไปนี้ก็เต็มที่แล้ว
อ่าโอเค สู้ๆน้องชายสวัสดีครับอ่ะไปดูผู้ชนะหน่อยผมก็มึนเหมือนกัน เอ้ย
โอ้นี่กรรมการนี่ทำให้
เสียแค่ว่ามาล้อเล่นกับหัวจิตหัวใจคนดูนะเนี่ย
ผมว่าผมก็งงเหมือนกันแล้วกัน
เออ
อ่ะยกไปแล้วยกน้ำเงินไปเรียบร้อยแล้ว ชื่ออะไรวะเมื่อเช้านี้มันชื่อ
เราลองมาฟังความรู้สึกของคนที่ตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ใช้คำนี้อะไร
เพชรเสตู
ข้างหลังข้างหลังดีกว่า
ข้างหลังเลยพี่เอง นี่ไปนี่เหรอ
เออข้างหลังทะลุไปได้เลย
นี่ชนะนี่ครับอาชีพน่าจะเยอะอยู่นะ
เดินเข้าไปเลยน้องเดินตรงนู้นเลย
อาชีพเกือบแสนน่ะ
นู่นนู่นนู่น
เออเอานี่ไหมข้างหลังนี่ไหม
เออตรงนู้นเลยตรงนู้นเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไปตรงไอ้
เอ้ย ใจหายไหม
ด้านเนินด้านเนิน
เออมวยไม่ได้แพ้เลยนะแต่ว่าราคามันเอาน้ำเงินไงโอ้โหมวย
แล้วแล้วแล้วกรรมการก็จะเอาเงินด้วยนี่นี่
เออมวยไม่ได้แพ้เลย
นะ
ที่ดูยกสี่เลยเป็นรองสี่ห้าหนึ่งมวยว่า
พายุนี่พอ
อ่ะเดี๋ยวเราถามพร้อมทุกๆท่านแล้วกัน
มวยไม่ได้แพ้เลยนะอะไรเงินอาชีพโชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกพี่เอาเข้าไปทีมงานกี่คน
อ่ะ
ทีมงานเข้าไปเลยเออเอา
เจ้าพายุ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยฮะขึ้นไปแล้วอาฉีดบนล็อกเลยเมื่อกี้นี้
ครับนี่ครับทีมงานนะฮะ
ไอ้โอ้เกือบแสนนะ
เพชรเสตูหรือว่าเจ้าพายุนะอ่า
จำจำได้ไหม จำได้ไหมจำได้ไหมเพชรเสตูหรือเจ้าพายุจักรจำได้ไหม
อ่า
ใครอาฉีดบ้างเมื่อกี้นี่
อืม
หมดออยพัทยาเจ็ดหมื่น
มี แล้วก็จะจะแป๊วครับ
อ่า
แป๊วนารามเท่าไหร่สองหมื่น
ห้า สอง
เป็นเสร็จ
เก้าหมื่นละ
โอ้โห นี่
โอ้โหเยอะ
แสนกว่าเลยเหรอเจ็ดหมื่นอ๋อเจ็ด
ไอโชว์โชว์หน่อยฮะโชว์หน่อยครับ
โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์เงินหน่อย
หมื่น
โอ้โห นี่
ก็ถือว่าโอเคแล้ว
โอ้นี่ฮะเคยเคยเยอะขนาดนี้ไหมเนี่ย
โอ้โหนี่โอ้โห ไม่เคย
มา
เคยสูงสุดเท่าไหร่ต้องในชีวิตเราอะ
สองหมื่นได้ครับ
อุ้ยสองหมื่นได้ไหมก็แสดงว่าไม่ถึงสองหมื่น
สองหมื่นโหนี่โอ้โหเยอะ
อ่าเอาคนละเอา
โอ้โหไฟต์นี้มันยังไงยกห้านี่กรรมการชูมือคู่ต่อสู้เนี่ย ตอนนั้นเรากระโดดแบบกระโดดเสียใจใช่ไหม
ใช่ครับมันก็แป้วๆใจมันวิวๆหน่อย
เหรอ คือตอนนั้นเรามั่นใจเราชนะ
มันมั่นใจครับมั่นใจตั้งแต่ยกสี่แล้วครับ
เอาแล้วกรรมการไปหันหันไปหันไปทางน้ำเงิน ตอนนั้น
แล้ว
เราไปเขาเข้าไปพูดกับกรรมการยังไง
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ไม่ได้พูดอะไร
ก็หันมาทีอ๋อให้คะแนนผิดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเขาให้คะแนนผิดแต่กรรมการบอกเราใช่ไหม
ใช่
กรรมการขอโทษเราใช่ไหมให้คะแนนผิด
ใช่ครับ เขาดูผิด
โอ้โห
เขาดูผิดใช่ไหมคือเขาจะวิเขาจะเขาเขาจะมองหาเราใช่ไหม
โอ้นี่เหมือนถูกรางวัลเลยนะเนี่ย ใช่ไหม
คือเหมือนกับเหมือนกับเหมือนเหมือนกับ
เออ
โอ้มันใจสลายไปแล้ว
มันกลับตาลปัดเลยนะ
ใจสลายไปแล้วนะ
เอางี้ว่าเมื่อกี้นะตั้งแต่ยกสามมานะถ้าไม่มีอัดฉีดเราไม่ได้แรงฮึดขึ้นมาเนี่ย
เออ
เรารอแพ้อย่างเดียวบอกตรง
เออ
แต่ว่าพอมาได้อัดฉีดก็มาพี่แดงสั่งให้เดินเดินเนี่ยมันลูกฮึดมันมี
ไม่พี่เคพี่เคสามยกแรกมันมันเป็นมันเป็นยังไงถึงเป็นรองเขาขนาดนั้นอ่ะมันเป็นยังไง
ก็เหมือนมวยคือว่าเขาคิดว่ามวยคือแบบมาไม่สู้อ่ะมันก็ราคามันก็เลยไหลต่อหน้าเดียวไง
เป็นไง อ๋อเหรอ
มันต้นยกด้วยเราไม่
เออมันเป็นอย่างนั้น แต่พอหลังจากนั้นมาพอพี่แดงสั่งทีมงานสั่งบนลกสั่งอัดฉีดห้าหมื่นเจ็ดหมื่นกำลังใจมันก็มา
เออ
แล้วเราก็เดินทำได้
ตอนนั้นเรามั่นใจไหมเราทำได้มั่นใจไหม
เรามั่นใจครับมั่นใจว่าทำได้
คือหมดยกสามนี่เราเราทำยังไงเราคิดยังไงตอนนั้น
ก็คิดว่ายกสี่น่าจะเอาให้ได้ครับ
เอาให้ได้ใช่ไหมคือคือคิดถึงเงินกระดาษขีดใช่ไหมโอ้โ
ยกยกยก
เอาละเอา
ห
สี่นี่รู้ไหมว่าเขาเขาหมดแล้วอ่ะ
รู้รู้ครับรู้แต่ปลายยกสามแล้ว
รู้ใช่ไหมว่าเขาหมดแล้วนะ
อ่ะลองวะสรุปหน่อย
อ๋อตอนตอนเดินตอนเดินนะตอนเดินนะโอ้โหชนะแล้วโอ้ตอนนี้เอาเงินเอาเงินไปทำอะไรครับฝากธนาคารหรือว่าให้พ่อให้แม่
เอา ซัวซัว
ให้พ่อแม่ก็ฝาก
ฝากบ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
บ้านอยู่พิจิตรครับ
พิจิตรโอ้ยโอ้ยอยู่บ้านพี่แอลยอดรักแสดงว่าร้องเพลงร้องร้องเพลงเพราะร้องเพลงเพราะเหมือนพี่แอลปะ
จีจิตเอา
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่
สักสักท่อนสักท่อนหน่อยได้ไหมสักท่อนหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอา
ไม่ได้เหรอเอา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 ขอบคุณใครขอบคุณใครเอา
เอาเอาขอบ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 คุณใครขอบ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 คุณใครบ้างขอบคุณใครบ้าง
ขอบคุณใคร
ก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายครับเสือโต
อ่า
ท.เพชรตะวัน แล้วก็
ครับ
เทรนเนอร์ประสิทธิโชคครับ แล้วก็น้องๆในค่ายที่ช่วยปล้ำครับ
ครับ
แล้วก็
เออ
พ่อแม่ที่ช่วยหนุนหลัง
แม่
ตายายแล้วก็ครอบครัวครับ
ทุกคนเลยนะ พี่แดง
ก็ขอบคุณ
คนอาชีพแล้วนะ
ใช่ครับขอบคุณแดงเขาตายครับที่ให้โอกาส
เออ เอา
ไฟหน้าจะได้ทำให้ทำให้ดีกว่านี้นะ
ใช่ครับ
เอาละครับผมอ่ะ
ไฟหน้าต้องมาสู้
คน
มามามา
เลยนะ
นี้หนึ่งคนนี้หนึ่งคนหนึ่งเอา
มาพูดคุยพูดคุยกับหัวหน้าค่ายหนึ่ง
เอาคนนี้หนึ่ง
หัวหน้าค่ายยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะเออเออเป็นยังไงบ้างวันนี้มันมันยังไงบ้างเนี่ยอ่ะ.